สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นเช้ามา อ้าวหิมะตก เนี่ยทางที่พาทัวร์ไปทำงานนะคะนี่ ถ้าเขาไม่มาโปรยเกลือหรือว่า ไม่มา เกตมาอะไรก็เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันแต่เช้าอยู่ ให้ดูทีละช็อตทีละช็อตนะคะ รถก็ โดน น้ำแข็งเกาะ อันนี้ถือถือว่ามันไม่นี่นะคะ มันไม่ไม่เยอะไม่พออันตรายอะไร พอปั่นจักรยานได้ มันนิ่มมันยังนิ่มอยู่ มันยังไม่กลายเป็นน้ำแข็ง เอา เป็นคนแรกนะคะ เปิดถนนจักรยานดูรถ รถนี่ขาวไปหมด เนี่ยค่ะ ยังไม่มีไม่ยังไม่มีจักรยานมาเลยสักคัน ไปต่อนะคะ ไปต่อ ทางนี้มันจะตกเยอะกว่านิดหน่อย เพราะว่ามันไม่มีรถเดินรถมา ไม่คิดว่ามันจะตกเยอะขนาดนี้นะ แต่ที่แน่ๆมือพาทัวร์เย็นเจี๊ยบเลย ก็อยากให้ทุกคนดู อืม อาจจะพูดไม่ชัดนะ เพราะปิดจมูกด้วย อืม ขณะนี้เวลาตีสี่ ใน ตอนนี้แม่ค่อยอันตรายนะ เพราะว่ามันมันมันนิ่ม มันยังนิ่มอยู่ อืม อืม ทุกคนพาทัวร์ขอใส่ถุงมือก่อนนะ นะ นี่ค่ะ นี่ถ้าทางที่เขาโรยเกลือแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้คือเขาโรยเกลือแล้ว ทางที่โรยเกลือก็เป็นแบบนี้ถ้าเขาโรยเกลือไว้ ทางจักรยานกับทางเดินมันก็สะดวกสำหรับ ปั่นจักรยานแต่ถ้าไม่โรยมันก็ลำบากนะ อันนี้คือตีสี่ไม่น่ากลัวนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ก็มีทั้งรถ รถ ที่เขาทำงานดูแลคนแก่ที่เขาดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็รถ รถพนักงานโรยเกลือ ก็บางครั้งก็มีรถตำรวจนะคะไม่ไม่ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะเห็นมันมืดๆเห็นมันว่ามาตีสี่ก็ไม่ได้น่ากลัว นี่ อย่างนี้ละค่ะชีวิตคนทำงานเมืองนอกที่ปั่นจักรยาน เดี๋ยวพาทัวร์ขอวางเลยนะคะเพราะถึงที่ทำงานแล้วที่ทำงานอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ เพราะมันเย็นมือ นี่ที่ทำงานของพาทัวร์ที่เปิดไฟ